อันนี้ต้องบอกเราก่อนที่มาทำเพราะเราเป็นผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาล
อ่า
ใช่ไหม เพราะมันปลอมจากตรงนี้ไปอ่ะถูกไหม
เซ็นไล อืม
เพราะเดิมเนี่ยนายสมพลยังเป็นชื่อนายสมพลอยู่แล้วคุณไปเป็นชื่อคุณได้ยังไง
อืม อืม
มันเกิดการทุจริตได้แล้วเรามาในฐานะทายาทที่ได้รับตามคำสั่งศาลแล้วว่าเราเป็นผู้จัดการมรดกของนางภาพรถูกไหมคะ
ญาติ การมรดก อืม
อย่างนี้นะแล้วเราก็เปิดประเด็นไปว่าตรงนี้นายสมพลตายแล้วทำไมไปปรากฏตัวที่ศาลถูกไหมคะ
อืม
ก็คือว่านายสมพลเราจะบอกว่าคือเราจะบอกว่าประเด็นที่แล้ว เรามาประเด็นนี้นะ อันเนี้ยนายสมพลโกศลานันท์นะคะ ใบมรณะระบุว่านายสมพลเนี่ยเสียชีวิตเมื่อ วันที่ 13 พฤษภาคม 2538 ค่ะแล้วคราวนี้ในรายงานกระบวนการพิจารณา
ครับ
ในรายงานกระบวนการพิจารณานะคะปี 50นายสมพลมาพิมพ์ลายนิ้วมือที่ศาล
ครับ อืม
ค่ะ ซึ่งนายสมพลตายไปแล้ว12 ปี
เสียชีวิตไปแล้ว12 ปีแต่ปรากฏว่ายังมีทั้งลายเซ็นทั้งพิมพ์ลายนิ้วมือ
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้มีลายพิมพ์นิ้วมือนะคะ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ลายพิมพ์นิ้วมือเนี่ย ถ้าเราจะมองว่าลายพิมพ์นิ้วมืออันเนี้ยมันเล็กถูกไหมคะ
ครับ
แล้วก็ให้ตำรวจตรวจลายเส้นส่วนลายพิมพ์นิ้วมือถ้าเป็นของนายเรวัตนิ้วเขาจะใหญ่เขาเป็นผู้ชายตัวใหญ่
อ่าฮะ
ค่ะเราก็เลยมาแจ้งความกองปราบว่าให้ช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่าเป็นลายนิ้วมือผู้ที่กระทำผิดนะคะมาพิมพ์ว่าเป็นนายสมพลน่ะคือใคร ค่ะก็ได้แจ้งความไว้ ในวัน
กับพนักงานสอบสวนกองปราบปราม
ค่ะ
ครับ
ในวันที่นี้ได้แจ้งความเรื่องนี้ไปแล้ว
ครับ
ค่ะส่วนวันนี้ที่มานะคะ ก็ จะเป็นเรื่อง แจ้ง การปลอมลายเซ็นนายสมพลในทด.1คือคุณบุญช่วยอะค่ะเขาเบิกความว่า ที่ศาลอาญารัชดาหลังจากที่กองปราบจับอะค่ะ
ครับ
ที่มูลนิธิมาแจ้งความแล้วกองปราบจับเขามาเบิกความที่ศาลรัชดาว่าเขาชำระค่าที่ดินงวดสุดท้าย 500,000 บาท และนายสมพลได้มอบทด.1ให้เขา70 แผ่น ซึ่งลายเซ็นจริงของนายสมพลนะคะจากการโอนมรดกตอนนางนันทพรภรรยาเสียอันนี้เราไปคัดมาจากที่ดินนะคะ
ครับ
การโอนมรดกโดยนายสมพลเป็นผู้จัดการมรดกนี่ลายเซ็นจริงของนายสมพลเป็นแบบนี้
อืม
เพราะว่าเขาจะมีการโอนนี่เป็นการรับรองมาจากที่ดินแล้วนะคะเราไปคัดรับรองมาแล้วลายเซ็นจริงเป็นลักษณะนี้ แต่คุณบุญช่วย มาอ้างทด.1 อันนี้ก็ชัดนะคะ เพราะว่าการโอนมรดกมันมีหลายแปลงนะคะเนี่ยนี่คือลักษณะลายเซ็นจริงของนายสมพล อันนี้เราไปคัดมาหลายแปลงนะคะ เป็นลายเซ็นอีกแบบหนึ่งค่ะค่ะ
แบบหนึ่ง เราก็เลยนำมาให้ทางตำรวจกองปราบเนี่ย
ใช่ค่ะ เพื่อให้
ตรวจพิสูจน์
ใช่ค่ะ เพื่อให้ตรวจพิสูจน์ว่า
ยืนยันว่าเป็น
เป็นลายเซ็นไม่ใช่ลายเซ็นนายสมพลค่ะ วันนี้ที่จะมาแจ้งความกองปราบนะคะ ก็คือว่าตัวหญิงไปคัดเอกสาร ลายเซ็นนายสมพลฉบับจริงนะคะ ลายเซ็นจริงเป็นลักษณะนี้ นายสมพลเคย เป็นผู้จัดการมรดกของนางนันทพร แล้วก็มีการโอนทรัพย์สินหลังจากนางนันทพรเสียชีวิต โดยนายสมพลเป็นผู้จัดการมรดก ลายเซ็นจริงเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ
ส่วนที่คดีที่ศาลอาญารัชดาที่ฟ้องร้องกัน ทางโจทก์ ที่เคยฟ้องเราในคดีที่จันทบุรีนะคะ มาเป็นจำเลยที่ศาลอาญารัชดา เขาได้เอาเอกสารทด.1ว่ามีลายเซ็นนายสมพลโอนให้เขาหลังจากเขาชำระ เงินงวดสุดท้าย 500,000 บาท ที่เขาซื้อที่ดินจันทบุรี 3,800 ไร่อะค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าอันนี้นายสมพลเซ็นให้เขา วันที่เขาชำระเงินครบถ้วนแล้ว ซึ่งแล้วก็นายสมพล ให้ทด70 แผ่นเนี่ยค่ะ ให้เขาไปโอนเองที่ที่ดิน แต่ไม่มี บัตรประชาชนนายสมพล ไม่มีทะเบียนบ้านนายสมพล ไม่มีหนังสือยินยอมคู่สมรส ไม่มี หลักฐาน ทั้งบัตรประชาชนและ ทะเบียนบ้านของคู่สมรส นางณัฐพรเสียชีวิตปี 33 เขาอ้างว่านายสมพลเซ็นให้เขาปี 25 ค่ะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบลายเซ็นนะคะ จะเห็นว่าไม่เหมือนกัน ก็เลยมาแจ้งความ วันนี้จะมาแจ้งความที่กองปราบเพื่อให้ตรวจสอบลายเซ็นที่ไม่เหมือนกันเนี่ยค่ะ
ครับ ระหว่างลายเซ็นซ้ายกับขวา
ค่ะ ซ้ายกับขวา อันซ้าย
ครับ
ที่เขาอ้าง น่าจะเป็น เท็จนะคะ
ครับ
ส่วนลายเซ็นจริงของนายสมพลจะเป็นด้านขวาเนี่ยค่ะ ซึ่งจะเห็นมองด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วค่ะว่าไม่เหมือนกัน และมีการปลอมแปลงและใช้เอกสารเท็จในศาลรัชดาใช่หรือไม่อะค่ะ
ครับ
อันที่เขมจิราถือนี่คือ ลายเซ็นที่ทางจำเลยอ้างส่งศาลนะคะ
ครับ
ซึ่งเชื่อว่า น่าจะไม่ใช่ลายเซ็นนายสมพล เพราะนายสมพลไม่เคยมีนิติกรรมใดๆกับนายบุญช่วย หรือจำเลยที่ศาลอาญารัชดา ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเซ็นให้ ค่ะ แต่เขาก็มาอ้างในการสู้คดีอะค่ะ ส่วน ลายเซ็นจริงของนายสมพลก็คือ
อันนี้
อันนี้ค่ะ ให้เปรียบเทียบนะคะ หมายถึงว่าเขาไปรับที่บ้านเขาจ่ายเงินงวดสุดท้าย 500,000 ปี25แต่อันนี้ทด1นี้กับพิมพ์ในปีพศนี้ค่ะ
เขาอ้างว่า
มองเห็นไหมคะ
ปีเท่าไหร่นะ25
ที่
13ไหม
13
3
2513ซึ่งถามว่าเอกสารน่ะราชการน่ะพิมพ์เกิน10ปีอ่ะถ้าเกิดว่าเขาอ้างว่าเขาพิมพ์ปี2เขาเอามาใช้ปี25แต่เอกสารอันนี้กลับพิมพ์ตั้งแต่ปี13
จะมาช่วยอ้างว่า
นายสมพลเซ็นให้ปี25
เพราะ ว่าสมพล เซ็นให้ปี25
ค่ะเพราะมาชำระงวดสุดท้าย 500,000ปี 25 ใช่ค่ะ
ทด 1นะทด 1 ที่เอาไปใช้
ในศาลรัชดา
ในศาล
ศาลรัชดา
อาญารัชดา
ใช่ค่ะ
70 แผ่นเนี่ยนะ
ใช่70แผ่น
คล้ายๆกับเหมือนเอาโอนลอยอ่ะนะ
โอนลอยทั้งปึกให้อ่ะจริงๆมัน 86แปลงนะคะแต่คราวนี้ว่าเขา
โอนลอยทั้งปึก อันนี้ 3,800วะเนี่ย
3,000แต่คราวนี้ว่าอันนี้มันเป็นส่วนอำเภอมะขามคือ
เกี่ยวกับ3,800ป่ะ
ใช่เกี่ยวค่ะ
อ๋อ
แต่คราวนี้ว่าจริงๆมันต้อง 86แปลงใช่ไหมคะ
อยู่ในเนื้อที่3,800
ใช่นี่เป็นส่วนหนึ่งของในเนื้อที่ 3,800 ไร่ ถ้าเกิดว่าเขายื่น70แปลง เขาไม่ได้ยื่นทั้ง86 แปลง
ไม่ยื่นทั้งหมด
ค่ะ
ยื่นบางส่วน
ค่ะ เนี่ยแต่อันเนี้ยมันข้อพิรุธไงว่าไอ้กระดาษนี่มันพิมพ์ปี13แต่เขาอ้างว่าเขามาส่ง
13 โอเค
ปี15ไอ้ปี25ค่ะ
แล้วลายเซ็นก็ไม่ใช่
ลายเซ็นก็ไม่ใช่ค่ะ น้องฟ้ามาเปรียบเทียบมาเนี่ย น้องฟ้ามาถือใกล้ๆกับแม่จะได้ไม่ปลิว
อันนี้
นี่อันนี้ไปคัดจากที่ดินนะคะมี ใบเสร็จรับรองเรียบร้อย
มีลายเซ็นตั้งแต่ปีไหน
อันนี้ปี33ค่ะน้องฟ้าจับ
อันนี้ 33
ปี33
มา25
ค่ะ
ที่ดิน
ค่ะ
จันทบุรี
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นตัวนายสมพลไปทำเอง
ค่ะ
ลงลายมือไว้เอง
ใช่ค่ะ
ส่วนเอกสารนี้
ค่ะ
นายบุญช่วยใช่ไหม
ค่ะ
บุญช่วยเอาไป
ยื่น
ยื่น
ไปยื่นต่อศาลอาญารัชดา
พยานต่อศาลอาญารัชดา
อ้างว่านายสมพลเซ็นให้
ฮะ
25
ปี25ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นี่ครับพี่ครับพี่ครับ อันนี้ครับ เห็นไหมโอเค